อ๋อ
ลองลองอ่านได้ครับ
ลองลองเดี๋ยวลองอ่านกฎดูก่อนนะเพราะว่ามันมันมันมีผลต่อการเล่นนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาที่หลังนะครับ
If it don't involve money, then I don't accept.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ช่องของ เอ็นยูอาร์ อีกแล้วนะครับผมอย่างที่ท่านผู้ชม เห็นไปในไฮไลท์นะครับผมผมไปคุยกับพี่ Vangoe ครับผมแล้วก็ Diamond มานะครับผมคือว่าจะมี roleplay ของวัยรุ่น Trap Trap มาเปิดใหม่ครับผมคือ Trap Trap World Trap World จะ Trap World นะครับผม Trap World อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า Trap Life วัยรุ่นอเมริกาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเนี่ย วัยรุ่นอเมริกานะครับผมถ้าเข้ามาเนี่ยรู้สึกว่าจะ Open Beta พรุ่งนี้นะครับผมเป็นเป็นไม่ใช่ Open Beta เนี่ยเป็น Closed Beta นะครับผมเป็นช่วงทดลองนะครับผมอ่าในในกฎก็ก็มีแบบไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะถือว่า basic basic ของกฎทั่วไปเลยนะครับผมของอ่าพวก roleplay นะครับผมอ่าเดี๋ยวเพจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมให้ท่านผู้ชมอ่ะเข้ามากดไลค์แล้วก็เข้าไปจอยตรง Discord กันนะครับผมเซิร์ฟเนี่ยมีอะไรดีประเทศเนี้ยมีอะไรดีนะครับผมผมบอกเลยว่ามี มีแรปเปอร์นะครับผมมีแรปเปอร์นั่นเองนะครับผมผมเข้ามาเพื่ออ่ามาฟังอ่าแรปสดนะครับผมมาฟังแรปสดนั่นเองนะครับผมเพราะว่ากูไม่มีตังค์ไปคอนเสิร์ตนะครับผมช่วงนี้ก็โควิดด้วยนะครับผม <laughs> โอเคเซิร์ฟนี้ใครโปรโมทบ้างนะครับผมเอามาดูกันนะครับผม one mil ครับวัน one mil ก็แชร์นะเห็นไหม ผมก็ไม่เคย FiveM จริงจริงจริงจังจริงจริงจังจังเออต้องต้องพูดอย่างนี้จริงจังจริงจังจะมาลองเซิร์ฟนี้แหละครับเนี่ยเห็นไหม Trap Life วัยรุ่นอเมริกานะครับผมแล้วก็ของ Diamond นะครับผม Diamond ก็แชร์นะเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ผมไม่ได้คุยกับ Diamond มาด้วยเดี๋ยวผมให้ดูคลิปนะครับผม อ่ะอย่าลืมนะครับผมเข้ามาจอยเข้ามาขอ whitelist กันก่อนนะครับผมก่อนที่เข้าไปอ่าเข้าไปในประเทศนะครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้เนาะเห็นไหมเปิดสมัคร whitelist แล้ววันนี้นะครับผมอ่าพรุ่งนี้ก็เปิดนะครับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสองนะครับผมน่าจะเปิดสิบสามพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาจอยกันได้นะครับผม roleplay สนุกสนุกครับผมประเทศนี้บอกเลยว่าซาเวจจัดอะบอกเลยโคตรซาเวจนะครับผมผมได้ยินพี่ Vangoe บอกมาว่าโซนแดงเนี่ยอันตรายนะครับโซน dangerous นะครับผม danger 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 นะครับผมเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตว่าเนี่ยเขากำลังสอบ whitelist กันอยู่นะครับผมพรุ่งนี้พรุ่งนี้เปิดแน่นอนนะครับผมเนี่ยเห็นไหม อันนี้เจ้าของน่าจะเจ้าของเซิร์ฟนะใช่ไหมเป็น dev นะครับผมเป็น dev เป็นแอดมินด้วย เนี่ย Diamond เห็นไหม Diamond คนนี้เลยนะครับ Diamond เอ็ม คิว ที นะครับผม <laughs> ก็พี่ Vangoe เนี่ยหายไปไหนไม่รู้นะครับเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แวบๆนะครับผมให้ท่านผู้ชมเนี่ยเข้ามาขอ whitelist กันก่อนนะครับผมจะได้เข้ามาร่วมสนุกในประเทศนะครับ เนี่ยผมอยู่ตรงนี้นะผมสอบ whitelist ผ่านแล้วนะเมื่อกี้นี่เองนะครับผมเดี๋ยวไปดูอ่าช็อตที่ผมสอบ whitelist กันเลยไป
ไดมอนด์ไดมอนด์ไม่ใช่ไม่ใช่ไดมอนด์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ่อ
อ่าสอบตอบตอบแล้ว
ลองยก
รู้รู้แต่รู้กฎใช่ไหมครับรู้รู้กฎพื้นฐาน พวก เอ็ม จี พี จี อะไรมีอะไรบ้างครับพวกอย่าง พี จี นี่คืออะไรครับรู้ไหม อ๋อ
ลองลองอ่านได้ครับ
ลองลองเดี๋ยวลองอ่านกฎดูก่อนนะเพราะว่ามันมันมันมีผลต่อการเล่นนะไม่งั้นเดี๋ยวจะมีปัญหาที่หลังนะครับ
ใช่
โอเคครับแล้วก็เคยเคยเล่น
ครับแบบ
roleplay มาบ้างไหมอ่ะอ๋อแล้วทำไมถึงมาเล่นเซิร์ฟเนี่ยครับ อันนี้ก็ไม่ใหม่อ่ะเหมือนเดิม
เฮ้ย
อ๋อ วันมีโปรโมทเหรอ เอ๊ะในไอจีอะนะ เอ๊ะโคตรเฟี้ยวอ่ะโอเคแท็บแท็บมา จะเข้าไปเป็นอะไรเนี่ยจะเข้าไปทำอะไรเข้าไปปล้นปะ อ๋อทำคน YouTube ชื่ออะไรครับ N N U R อ๋อ อะไรนะคีคีเตอร์พิมพ์ไงครับ อ๋อ Creator อ๋อทำพวก Free Fire เหรอ N
อ๋อเธอเฟียว
N U R Creator อะ ไม่เจออะ เนี่ยผมผมน่าจะพิมพ์ถูกอะคำว่า Creator อะแล้วพิมพ์มาได้เลยเดี๋ยวเราจะขอดูก่อนเผื่อจะให้ไปแบบ
ลิงก์ ถ้ามันไม่ถ้ามันสีมันไม่ตรงเงี้ยเห็นไหมสีมันเบี้ยวกดแท็บ
ไปทำอะไรอ๋อเนี่ยเจอแล้ว เยสยังรอเดี๋ยวยังไงก็ฝากแบบ stream ให้หน่อยนะครับอ่าแล้วก็ อะไรคอนเทนต์จะทำอะไรก็ไปบอกทีมงานก่อนได้เผื่อเขาจะช่วย support ช่วยอะไรในการทำคอนเทนต์
ได้ครับพี่
แล้วก็ อ่าอ่าโซนแดงของเมืองนี้จะสามารถด่าพ่อด่าแม่ได้ครับเป็นแบบด่าอะไรก็ได้ครับ
โอ้ผมผมไม่ผมไม่ใช่สายซาวิสขนาดนั้นเลย
จะเป็นโซน เอ่อไม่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 ผมจะบอกเลยว่าอ่าอ่าถ้าเผื่อแบบรับไม่ได้อะไรเงี้ยครับก็ก็ก็อย่าไปแถวนั้น
<laughs> อ่าครับผม
เพราะว่าเพราะว่ามันจะค่อนข้างแบบ ดุเพราะไม่ไม่มีกฎในการด่านะครับโซนนั้น
อ๋อคือแบบฟรีเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับฟรีสไตล์ครับ
ไอยพี่แล้วแล้วแบบไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าไงนะไอ้พวกแบบมีสนามมวยอะไรเงี้ยพี่
ก็ต่อยได้ทุกที่ครับที่เป็นโซนแดงแต่ห้ามต่อยใน
อ่าจัดไป
safe zone เพราะ safe zone มันต่อยไม่ได้อยู่แล้วครับ
เอ้ยพี่แล้วแล้วไอ้พวกคอนเสิร์ตอะพี่
อะไรครับ
ก็เดี๋ยวไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะมีวันมง 1mill มาเล่นคอนเสิร์ตด้วยในเกม
อ๋อคือคือจะจะบอกจะบอกข่าวไว้ล่วงหน้าใช่ไหมพี่แล้วก็
น่าน่าจะบอกล่วงหน้าครับในในเพจติดตามได้ในเพจ Trap Life ครับ
อ๋อโอเคครับพี่
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วแล้วแล้วตอนนี้ผมเข้าไปเล่นได้เลยปะหรือว่ายังไงครับ
ยังครับเดี๋ยว
ยังยังครับ
เปิด closed beta พรุ่งนี้ครับเดี๋ยวรบกวนหน่อยนะครับรบกวนแบบช่วยแบบ อ่าทำคอนเทนต์ให้หน่อย
ได้ครับผมได้
ขอบคุณครับ เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับผม
อุ้ยกดผิด
ไปแล้ว
เย้เสียงไดมอนด์อย่างเมา สำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเลยครับผมไว้เรามาเจอกันใน Trap Life นะครับผมที่จะเปิดใหม่นี้เร็วๆนี้นะครับผมเร็วๆนี้เลยพรุ่งนี้เร็วๆเร็วมากเลยครับผมหลับตื่นปุ๊บเร็วเลยนะครับผม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับอย่าลืมเข้ามาจอยกันในเกมด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันที่ Trap Life วัยรุ่นเมกาครับผม Smoke weed ปุ้น
Biatch, I am not a psycho.